สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่สาธิตวิธีการศึกษาใบงานนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ หรือว่าวิทยาการคำนวณนะคะ ใบงานของวิทยาการคำนวณนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองใบนะคะ ใบแรกนะคะจะเป็นเนื้อหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของบิตและไบต์นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยศึกษานะคะ เริ่มอ่านตั้งแต่หน้าแรกเลยนะคะ แล้วก็ศึกษาข้อมูลนะคะ ส่วนใบที่สองนะคะ ส่วนใบที่สองเนี่ยจะให้นักเรียนนะคะ แปลโค้ดเป็นเลขฐานสอง ซึ่งตัวอย่างวิธีการแปลโค้ดนะคะ จะอยู่ในใบงานในหน้าแรกก็คือแผ่นนี้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะสำคัญนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจหน้านี้แล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยมาทำการแปลโค้ดในหน้านี้ ยกตัวอย่างเช่น เขาบอกว่าช่องสีดำนะคะ มีค่าเป็นศูนย์ ช่องสีขาวมีค่าเป็นหนึ่ง นักเรียนก็ทำการแปลนะคะ หลังจากที่นักเรียนแปลเสร็จนักเรียนก็มาเขียนใส่นะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง ดำช่องแรกเป็นศูนย์ ช่องที่สองเป็นขาว ขาวก็คือหนึ่ง ต่อมาช่องนี้สีดำก็คือศูนย์ ถัดมาช่องนี้เป็นสีดำก็คือศูนย์ ช่องนี้เป็นสีดำก็คือศูนย์ ส่วนช่องนี้เป็นสีขาวก็คือหนึ่ง ถัดมาเป็นขาวก็คือหนึ่ง ถัดมาช่องสุดท้ายเป็นขาวก็คือหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วข้อที่หนึ่งเนี่ยนักเรียนจะสามารถแปลงโค้ดได้ดังนี้ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะคะ วิธีการทำนักเรียนจะเปิดดูใบงานในเว็บนะคะ แล้วนักเรียนเนี่ยเขียนใส่สมุดเลยนะคะอ่ะข้อที่หนึ่งเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่ได้เลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนแปลงได้เป็นเลขอะไร เขียนข้อให้คุณครูแล้วเขียนตัวเลขที่นักเรียนแปลงได้ แบบนี้นะคะทำข้อหนึ่งเสร็จใส่ข้อสอง ข้อสองก็คือนักเรียนก็ดูรูปภาพเลยนะคะ ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อแปด ข้อเก้า ข้อสิบ ข้อสิบเอ็ด และข้อสิบสอง ทำให้ครบทั้งสิบสองข้อ หลังจากนั้นเมื่อนักเรียนทำไปเรื่อยๆ จนถึงข้อที่สิบสอง นักเรียนถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปไว้ แล้วไปส่งงานให้คุณครูตามลิงก์ที่คุณครูจะส่งให้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวิธีการศึกษาใบงานและทำแบบฝึกหัด รายวิชาวิทยาการคำนวณก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ